และ ว้าว เป็นไงคะสวยไหม มันจะเป็นลายเรียกว่าอะไร เอ่อลายใบไม้ เมตรห้าสิบคูณเมตรสามสิบห้า อันนี้เป็น หน้าหน้าต่าง แล้วก็สองผืน โอเคนะเห็นไหม ดู ว่า ผืนสองบาทอันนี้สำหรับสองบาทอยู่ลงมาดูดูไม่ได้ค่ะ ลองดูอันนี้เป็นอะไร นะโอ้เดี๋ยวนะอันนี้เป็นสองบาท อุ้ย อุ้ย พ่อสุดยอด โอ้ย ดูสิอยากสวยคุ้มไม่คุ้ม
บาง
อุ้ยนี่เราแค่บังแสงเฉยๆดู โอ้ นี่ สองเมตร อืม ถ้าทัดคุ้มมาก ได้ได้ได้มา นะ หมอมันเซ็ตเลย เอาไม่ได้หรอก พอดีเป๊ะ จริงๆเราต้องซื้อมาอีกอันหนึ่งเนาะอะไร เอ้าทำไมตัวเอง ตัวเองติดอันนั้นตัวเองก็เอาท่อนเอาท่อนมามาชนชนกับนี่เลยไม่ถึงเห็นไหมติดได้
ไม่ทำนี้ไม่ได้
ไปล็อกหนึ่งเหรอ แล้วก็รูดมา แล้วก็พอ โอ้งั้นเราต้องไปซื้ออีกไซส์หนึ่งมาเพิ่มถ้าจะให้มันสวยเราจะไม่ต้องเอาอยู่ไหมซื้ออีกไหม เอาแค่นี้ ไปตามนี้ เอาหัวมาสิเอาหัวมาใส่โอ้ใส่ ไปตามนี้ไปหน้าต่างนี้ นี่ไง ยายอยู่พินมาซองเบิง ไปจ้ะ ขึ้นเลย
เดี๋ยวมาใส่แล้วเปลี่ยน
วืบไหมลองดูก่อน
เห็นไหม
มวยเหรอ
ขึ้นไป แค่นี้ก็เรียบร้อย
นั่นมันยาก
อึ๊บ ฮัลโหล
อันนี้มันเสมอ
เรียบร้อย
เอามาใส่ดิ
เป็นยังไงจ๊ะเสร็จแล้ว
อันนั้นมันเสมอกัน
สาม
เปลี่ยนมา
บาน
เอาไปรีด
เดี๋ยวเอาไปรีดคือต้องถอดออกก่อนนะ ถอดแล้วก็ไปซักรีดให้มันเรียบๆมันจะได้สวย เราเป็นลายอะไร นี้เราเป็นลายใบต้นไม้นะ
มาใส่ดิ
สีก็จะเป็นโทนสีเทาเหมือนกัน แต่มันจะเป็นเทาออกชมพูชมพูยังก็ไม่รู้ นี่ เรียบร้อย นี่ไง แล้วก็นี่ไง เฮ้ ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ นี่เสร็จแล้วค่ะ ติดตั้งภายใน ยี่สิบ นาที
หมูยังสิซื้อยังสิใส่อยู่เป็นกระป๋องมี
<laughs> มันก็จะแมทกันนะ
แล้ว
นี่
บ้านใน
ยังไงคะ สีก็จะเป็นสีเทาโทนเทา
แพงซื้อจัง กะยามันแล้วบ่ได้
ห้องเล็กๆของเรา
ยังงามบ่
โอเค